โอ้โหแล้วชกลูกนี้ฮะ โอลิเวอร์คาห์นชกฮะ ของจริงกิตลีโอ้โดนอีกแล้วเอานี่ครับมีเซฟให้เห็น มีเซฟให้เห็นนะ โอ้โห โอ้ลูกนี้คือผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทักทายทุกคนนะวันนี้อยู่กับ ไอ ดี รอง ไอ ดี สายฟรีของผมนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นอ่า ผู้รักษาประตูที่ทุกคนอยากให้ลองเล่นแต่ว่า มันจะดีไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าปกติแล้วผมแบบไม่อยากจะรีวิวผู้รักษาประตูเลยจริงๆนะเพราะว่าตัวใหม่ๆอย่างนาซาเนี่ยตอนที่มาแรกๆเลยเนี่ยผมรีวิวไปนี่มันแบบมันกากมากเลยนะ <laughs> แต่ปัจจุบันนี่คือมันเก่งมากนะครับตอนนี้นะครับก็ผมก็ใช้อ่าโอลิเวอร์คาร์นนะครับแทนนาซาไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วตอนนี้ก็ตีได้แค่เม็ดแดงนะเพราะมันวัดเคมันหมดแล้วนะ ก็ตอนนี้ปัญหาของทีมผมเลยนะหลักๆก็คือน่าจะเป็นอ่าแผงหลังทั้งหมดเลยอ่ะมันดูแบบ อือหือ มันดูแบบบอบบางเหลือเกินนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับถ้ามีโอลิเวอร์คาร์นอาจจะกองหลังอาจจะไม่จำเป็นใช่ไหม <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอาเดี๋ยวมาดู stat คร่าวๆดีกว่าไหนๆก็จะเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่าอัพ skill ลุงด้วยนะตัวนี้นะครับผมอัพหลังจากที่ได้เม็ดแดงอ่าเทนยี่สิบห้าเต็มๆนะครับการพุ่งตัวก็มาแล้วครับสองร้อยหกเลยนะครับการคุมตำแหน่งสองร้อยสองเลย นะครับถือว่าใช้ได้เลยการตอบสนองสองร้อยเจ็ดเนอะ ถือว่าโอเคเลยนะสร้างร่างกายดีการเตะการรับบอลอะไรก็ พอได้อยู่นะการรับบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคืออะไรวะคือมันรับบอลแล้วบอลหลุดมืออะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับหลายคนกลัวส่วนสูงนะครับส่วนผมคือลองเล่นตัวที่มันแจกฟรีมาแล้วผมรู้ว่ามันเก่งนะครับตัวนี้มันก็น่าจะเก่งแต่ว่า เอ ไอ แรกๆไม่แน่จะเป็นไม่น่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะนะอาจจะยังไม่เก่งก็ได้นะเพราะเห็นหลายคนก็บ่นมาเยอะมากนะว่ามันไม่ได้เลยนะครับ แต่ทำไงได้ครับใจมันรักครับตัวชอบทั้งทีนะก็ต้องเอาไว้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือทีมที่เราจะมาเล่นกันวันนี้ครับลองไปดูฮะ มาดูกันในเกมแรกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในโหมด Head to Head นะฮะ ส่วน Manager มันผมอาจผมมองว่าผู้รักษาประตูโหมด Manager เนี่ยมัน โอกาสที่มันจะเซฟมันจะอะไรเนี่ยมันมันค่อนข้างน้อยอะนะ แต่ตัวเซฟดีๆก็มีนะโหมด Manager แต่ Head to Head มันก็เราได้บังคับเองเราจะได้รู้นะครับว่า เอ ไอ มันถึงมือแค่ไหนนะเอาละครับ เน็ตเวทจ่ายไปที่ด็อกบาร์ โอ้โหติดฮะ มาดูว่าจะพอไหวไหมนะครับ เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม ผมจะเล่นแบบปกติไปเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่ารีวิวจ๋าๆนะ เพราะว่าการรีวิวประตูมัน เอาจริงๆนะ ผมจะบอกทุกคนไว้แล้วว่าการรีวิวประตูเนี่ยในการที่เราจะปล่อยให้เขาไปยิงดูแล้วเราเซฟแต่มันต่างกันที่เราไปเล่นเองนะ หลายคนผมเคยทำแบบนั้นแล้ว แต่พอมาเล่นในเกมจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เรา อ่าพยายามให้มันเซฟหรือว่าอ่าพยายามให้เขามายิงอะไรอย่างนี้นะ ขออีกทีบอลไปได้ขอซัดหน่อยโอ้โหไม่ได้เนต้าโอ้โหมาหนึ่งลูก โอ้ย อิเลต้านี่ผมบอกเลยว่ามันหาช่องดีจัดเลยนะใครแลกมาก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ เห็นเขาบอกว่า โอ วี อาร์ จะขึ้นไปจนถึงร้อยสิบแล้วต้องรอดูว่าจะจะไปได้ไหมนะ ไปถึงร้อยสิบก็น่าเล่นยาวๆอยู่นะ เป็นอันนี้ผมก็จับเล่นตำแหน่งอ่า ซี เอ็ม นะผมมองว่ามันเล่น ซี เอ็ม เก่งมากเลยนะการหาช่องมันค่อนข้างที่จะ เหมือนจะหาช่องดีกว่า ตอนเอาไปยืน ซี เอ็ม ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ใครถนัดก็ลองดูครับอนาคตเท้าห้าห้ามานี่คือยาวๆเลยนะ ส่วน ไอ ดี หลักผมนี่ใช้เป็นต๊อตตินะผมเลือกต๊อตติมาเพราะว่า ไอ ดี หนึ่งมันเลือกได้แค่หนึ่งตัวนะเอาเน็ตเวทเน็ตเวทโอ้โหจุดโทษไปดิเอาไม่โดนนะ ไม่โดนเฉย อะไรวะนี่ไงต๊อตติพูดถึงฝั่งตรงข้ามใช้ต๊อตตินะ อือหือโดนอีกไหมเนี่ย ได้อยู่ครับ ไม่มีรูปเซฟเทพๆไปเห็นเลย นะ เอาหน่อยเอากับเขาหน่อย เอากับเขาหน่อยเอากับเขาหน่อย ดอกบาร์ครับหมุนสวยๆบอกแล้วว่าอย่าให้อย่าอย่าอย่าให้อย่าให้ถึงมือ <laughs> มาเป็นประตูที่สองครับ ว่าน่าจะยาวนะเนี่ยลักษณะแบบนี้ <laughs> เล่นอีกสองเกมว่าจะขึ้นแดงได้นะครับมาดูว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วยังไง ครึ่งแรกก็นำไปแล้ว สองศูนย์ แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับ ในการอยู่ ไป นี่ใช้โลโก้ตั้งแต่ ใช้โลโก้ตั้งแต่กิจที่แล้วนะ <laughs> เหมือนขึ้นนะแต่ยังไม่ได้ขึ้นนะดอกบาหมุนสวยๆลูกนี้แล้ว ใครจะไหววะถามจริง เนี่ยแล้วผมเล่นขนาดนี้นะไม่มีโอกาสได้มายิงประตูผมหรอกเว้นแต่ผมต้องบังคือผมต้องเอาออกเลยเหรอเอ้ยกดออกเลยเหรอ เรียบร้อยฮะทุกคน ออกไปแล้วฮะ เอาไงดีฮะ ออกไหมออกไหมลักษณะแบบนี้คือออกแน่นอนนะครับ โอเคผู้ต่อสู้ออกไปแล้วเจอไปสามเม็ดครับกระเด็นเปล่าออกก็ออกครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกเกมมา แล้วนี่เป็นอีกเกมหนึ่งนะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเกมเมื่อกี้นี่ คานยังไม่ได้โดนบอลเลย <laughs> เกมนี้อาจจะได้โดนเร็วหน่อยนะ ตึงๆนะครับ ถ้าเราชนะเกมนี้นะครับ เราก็จะขึ้นแดงได้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะเป็นลูกทุ่มฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โหดูฮะ อิเนียสต้านี่ผมต้องบอกเลยนะว่ามัน มันมันเป็นตัวเล็กก็จริงนะ แต่ว่าสมดุลมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ เวลาที่แบบอ่า ตัดบอลอะไร โอ้โห มีเซฟให้เห็นอยู่นะ แบบนี้ไม่เรียกเซฟอะ <laughs> เรียกเรียกแตะบอลเฉยๆ ดูลูกโมงครับ ลูกนี้ โอ้โห สุดมือ สุดมือครับ ลูกนี้ โอ้โห ลูกโมงจากแม็กไกวครับ แม็กไกวตัวใหญ่มากเลยว่าน่าสนใจนะ เป็น ซี บี ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาอยู่ทีมอะไร <laughs> มันอยู่ทีมอะไรไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยเห็นทีมเลยในตารางก็ไม่เห็น เอาแล้วครับ มาเวเด้ครับ ซาร่า อิเนสตาครับ นี่ครับ เดดเวดครับ ยังได้อยู่ เฮ้ย ทำไมตอนมันเข้าสวนกลับทำไมกองหลังเรามันเหลือแค่สามตัววะ มีใครหายไป ได้อยู่ ยังได้อยู่ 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 เฮ้ย เขานำเราอยู่นี่หว่า เราต้อง เราต้องบุกเขาบ้างแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ไม่ได้เกมนี้เราต้องชนะ เราต้องชนะ เอาไง เอาไง เหมือนจะโดนอีกครับ ลูกนี้ โอ้โห แล้วชกลูกนี้ฮะ โอลิเวอร์คานชกฮะ ของจริง skill ลับอาจจะน้อย แต่ว่าชกแม่นนะจ๊ะ เอาอยู่ เอาอยู่ แต่ยังหาลูกเซฟไม่ได้นะ ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถบุกมาทำประตูได้ไหมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะได้ดูหน่อยว่าผู้รักษาประตูมันไหวไหมนะครับ กลายเป็นแบกลูกรักฮะ ซาร่าส่งไปที่ด็อกบาร์ ลูกนี้ยิงแรงๆ โอ้ติดนะ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ ลูกนี้ต้องได้ กลับเป็นแบกลูกนี้ โอ้โหโดนเซฟ เกินไปแล้ว ลูกโมงครับ ลูกโมงเราจะไหวไหม ไม่ได้ครับ โดนแย่งโมง มันจะไหวไหม เขายิงก่อนก็ดีนะ เวลาเขาเล่นมันจะได้ไม่ออกไง โอ้จุดโทษ อิเนสต้า เอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ จังหวะที่ ด็อกบาล้มฮะ กิ้งเป็นลูกขนุนอยู่ นี่ครับ ดูอิเนสต้า อิเนสต้าก็วิ่งเข้าไปหาบอลเลยแล้วยิงเลยฮะ โอ้โห นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าตัวนี้มัน เอ ไอ มัน ฟ้าประทานครับ เอ ไอ ฟ้าประทานเลย ผมบอกแค่นี้ ใครที่แลกไว้บอกเลยคุ้มนะครับ จริงๆสามตัวนี้นะแลกแลกใครไว้ก็คุ้มนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเก่งทุกตัวนะครับ อย่าง ไอ ดี หลักผมก็แลกต๊อตติไว้นะครับ ไอ ดี รองผมแลกอิเนสต้าไว้นะครับ ทั้งสองตัวผมก็ลองรีวิวทดทดลองเล่นให้ดูแล้วนะ มันเก่งมากนะ มันได้อยู่อะ เอาไปเด้ครับ จ่ายเข้ามา เฮ้ยหนึ่งเท่าไม่ได้สิหนึ่งเท่าไม่ได้เราต้องเราจะขึ้นแรงแดงวันนี้นะครับ เราจะเอาไอดีลองขึ้นแรงแดงเราจะได้คะแนนเยอะๆนะเวลาจบกิจลีโอ้โดนอีกแล้วเอานี่ครับมีเซฟให้เห็น มีเซฟให้เห็นครับ โอ้โห โอ้ลูกนี้คือผมแทบจะวางจอยแล้วนะ วางจอยมั้ยนะวางมือวางมือ <laughs> โอ้จังหวะที่แบบ โอ้โห เซฟให้เห็นมีเซฟให้เห็น โดนไหมเนี่ยลูกนี้ ปั่นลูกนี้โอ้ติดกองหลัง <laughs> เราก็อยากให้เขาปั่นให้ได้ไงเพื่อจะได้ดูเออมันจะเซฟลูกปงลูกปั่นได้ไหมวะ อะไรอย่างนี้ ไปดีครับไปดีครับ อันนี้เป็นเม็ดแดงอยู่เลยนะทุกคนนะคนที่เอาไปเล่นที่มันไม่เก่งผมว่า ในช่วงที่ผมยังไม่เล่น เอ ไอ มันยังไม่มันยังไม่อัปเดตหรือเปล่าอ้าวหลุดอย่างนี้ไปเปลี่ยนสกอร์เลยครับ เรียบร้อย เน็ตเวทนะ ตัวตึงเน็ตเวทตัวตึง สำหรับคนที่แบบเอาไปเล่นนะในช่วงนั้นนะ เอ ไอ ที่มันเปิดมาใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ไม่เซฟก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ เอ ไอ มันอาจจะปรับแล้วนะครับใครที่ ใช้อยู่นะครับก็ลองเอามาคอมเมนต์กันดูหน่อยนะว่ามันยังเฟี้ยวขึ้นไหมหรือยังไง เพราะโดยรวมที่การที่จะออกมาเซฟลูกแบบนั้นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าประตูมันก็ไม่ได้แย่นะ เราก็ต้องดูนิดนึงแหละฮะว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ออกไปก่อนได้ไหมเคลียร์ออกไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวก็มีเสมอเกิดขึ้นอีก อือหือ เอา เอา เอาเอาแล้วเลนเชงมาครับเรียบร้อยครับด็อกบาร์ลูกนี้เฮ้ยเน็ตเวทหลุดเน็ตเวทเน็ตเวทเรียบร้อยฮะโอ้โหผมคิดว่าเขาจะเห็นนะจังหวะนี้ โอ้ดูฮะ เน็ตเวทวิ่งแบบทะลุช่องไปฝั่งนู้นนะแต่ว่าเขาวิ่งชาร์จผมก็คือเรียบร้อยครับ เป็นไปตามที่คาดหมาย <laughs> เฮ้ยสามหนึ่งแล้วจะกดออกอีกไหมเนี่ย เล่นให้จบนะ เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะเราต้องเล่นให้จบนะ เราจะไปเจอคนยิงเยอะเราก็จะไปกดออกอย่างเดียวเลย โอเคครับแล้วก็หมดเวลาลงฮะแล้วเราก็ขึ้นแรงแดงได้เรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกคนนะ ส่วนตัวนะผมมองถ้าเกิดจะให้วิเคราะห์เรื่องอ่าโอลิเวอร์คาร์นนะส่วนตัวผมว่ามันยังทั่วไปนะมันไม่ได้แย่มันก็ไม่ได้เก่งฉูดฉาดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเซฟดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วมันก็พอเล่นได้นะครับอารมณ์คล้ายๆ feel เหมือนเล่นโอบะกับช่วงใหม่ๆมันก็มีให้เห็นลูกเซฟลูกยากๆมันก็พอได้อยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับ สักร้อยสิบเอ็ดได้ไหม ร้อยสิบเอ็ดไม่ได้ <laughs> ได้ร้อยเจ็ดนะครับ โอ้แล้วก็ขึ้นแรงเรียบร้อยกับตันกับตัน โอเคฮะเรียบร้อยดี ฮ่าก็มีเซฟไปเห็นนิดหน่อยนะครับนี่ก็โอลิเวอร์คาร์น มันก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับส่วนคนที่เอาไปเล่นนะที่โดนยิงง่ายๆนะต้องต้องบอกว่ายุคนี้กองหน้ามันมันมันเก่งอ่ะกองหน้าแต่ละตัวคือ เอ่อ มันยิงคมยิงดีหมดอ่ะ เราก็ต้องยอมรับนะผู้รักษาประตูแทบจะเหมือนกันหมดนะครับตอนนี้ใครเซฟได้ก็บ้าแล้วจังหวะที่แบบให้อ่าให้เขายิงแบบเต็มๆหาช่องเต็มๆเนี่ยโอกาสตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะ อ่าเซฟไม่ได้หรอกครับอยู่ที่กองหลังถ้าเราบังคับกองหลังได้ดีนะครับผู้รักษาประตูตัวไหนก็อาจจะ เซฟหมดนะครับมันก็ช่วยกันได้นะแต่ว่าคานน่าเล่นเพราะมันอัพ skill ลุงเนาะแล้วก็ โอ วี อาร์ ดีด้วยนะครับ ใครอยากลองก็ลองได้นะครับหรือว่าใครลองไปแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเก่งไหมนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงกันช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะที่ลงคลิปช้ามากนะครับเพราะว่ามีภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับอ่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสวัสดีครับ